โอเคครับสวัสดีทุกท่านเนาะ นะวันนี้มาลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่าผมอาจจะต้องเล่นตัวใหม่ เนื่องจากประสบปัญหาตรงที่ว่า เดี๋ยวเปิดเกมให้ดูนะ คือเมื่อวานอ่ะเล่นๆอยู่ถึงประมาณ กี่โมงวะ5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยประมาณเนี้ยโดยประมาณนะ อยู่ดีๆก็เด้งหลุดออกมาจากเกมนะครับ เข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้ว มันเข้าเกมไม่ได้นะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะเนี่ยมันขึ้นโหลดเซิร์ฟเวอร์ใช่ป่ะ Connect หมุน และ มันก็กลับเด้งกลับมาให้ล็อกเนี่ยให้กดสตาร์ทใหม่อ่ะพอกดใหม่ปุ๊บ ขึ้นว่า เหมือนมีคนเชื่อมต่ออยู่นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูนะ ทำให้ดู คือคลิปนี้คือแค่ทำให้ดูว่ามันเข้าไม่ได้จริงๆไม่ได้หาเรื่องเล่นตัวใหม่นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะค้างไปเลย เข้าไม่ได้รออย่างเงี้ย ผมอะเปิดไว้อย่างเงี้ยรออย่างเงี้ย ประมาณ2-3 ชั่วโมงอ่ะก็ยังเข้าไม่ได้ซึ่งปกติมันต้องเข้าได้แล้ว นะครับผมแก้ทุกวิถีทางแล้วเริ่มจากรีสตาร์ทเครื่องก็ไม่หาย ลบเกมลงใหม่ก็ไม่หาย เอา ID Steam น่ะไปให้น้อง ที่อยู่คนละที่คนละบ้านคนละจังหวัดกันเลย login น่ะ น้องก็เข้าไม่ได้ ด้วยใช้ ID Steam ผมนะนึกออกไหม คราวนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวออกจากเกมแล้วเดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่ นะ เมื่อกี้เข้าเอเชียไม่ได้ถูกไหม เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะอีกรอบนึงนะนี่คือเอเชียนะเห็นไหมนี่คือเอเชีย นะครับ เข้าไม่ได้ มันจะเด้งกลับมาให้เริ่ม อ่ะเห็นไหม กดอีกทีนึงมันจะขึ้นว่า login ซ้อนแล้ว เห็นไหมมีคำขอซ้ำในขณะที่ล็อกอินอยู่เห็นไหม อันนี้ไม่รู้มันเกิดจากอะไรคิดได้หลายอย่างมากอย่างแรกเกิดจากตัวละครมันค้างอยู่ในเซิร์ฟซึ่งให้น้องเช็คแล้วให้เพื่อนเช็คแล้ว ตัวก็ออฟไลน์อยู่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ ถ้าเปลี่ยนเป็นโซนอเมริกาปุ๊บ แม่งเข้าได้ นะมันจะหมุนอย่างเงี้ย นะ เปลี่ยนเป็นโซนอเมริกาเข้าได้ แต่โซนไทยแม่งเข้าไม่ได้ โซนเอเชียแม่งเข้าไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือถ้าสมมุติว่าถ้ามันจะแบนผมอะมันควรแบนทั้ง ID ถูกป่ะแต่เนี้ยผมไม่ได้โดนแบนเว้ย ไปยุโรปก็เข้าได้ คือไปทุกที่อะแม่งเข้าได้หมดเลย เนี่ยเห็นไหมไปยุโรปก็เข้าได้ไปเอเชียก็เข้าได้ แต่ไทยแม่งเข้าไม่ได้ คือเหี้ยอะไร คือเอเชียแม่งเข้าไม่ได้เนี่ย คือเหี้ยอะไร เนี่ยมาหมุนหมุนหมุน แบบปกติแม่งต้องเข้าได้แล้วเนี่ยแม่งเข้าไม่ได้เห็นป่ะกลับมาเริ่ม ต้องกดเริ่มใหม่พอเริ่มเสร็จปุ๊บแม่งจะบอกว่า คุณล็อกอินซ้ำ อ่ะเห็นไหม คืออะไร คือเนี่ยแม่งเล่นไม่ได้ คือถ้าให้ผมเดานะแม่งน่าจะตรวจสอบตัวผม เพราะว่าเมื่อวานอ่ะดัน Chaos มาลงไม่ได้ผมก็กดลงรัวๆเลยแต่ก็ไม่ได้รัวมากนะแต่ก็พยายามกดลงว่าเอ้ยมันจะลงได้เมื่อไหร่ลงได้เมื่อไหร่ แล้วพอดัน Chaos ลงได้แป๊บหนึ่งตัวผมก็เป็นอย่างเงี้ย คือถ้ามึงจะตรวจสอบน่ะมึงควรบอกว่าตรวจสอบมึงไม่ได้ว่าขึ้นล็อกอินซ้ำ จะได้รู้ว่าอ๋อมึงตรวจสอบ3วัน7วันนะ กูได้ไปเล่นตัวอื่นหรอ คือแม่งแบบ ไม่เคยเจอเกมไหนบริการเหี้ยขนาดเนี้ย ใช้คำว่าเหี้ยเลยดีกว่า เอ้ยถ้าแม่งไม่พร้อมที่จะเปิดแล้วแม่งแบบ เป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้คือผมอัดคลิปมาเลย ตั้งใจให้เห็นเลยตั้งใจมาด่าโดยเฉพาะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยด่าเกมมันไม่มีหลักฐานเนี่ยหลักฐาน แม่งสมควรด่า คือก่อนหน้านี้ในกลุ่มแม่งบอกว่าอะไรนะ ไอ้แบนมั่วนู่นนี่นั่นคุณมานั่งพิมพ์มาไม่มีหลักฐานแต่เนี่ยผมทำให้เห็นเลยว่าหลักฐานน่ะมันเป็นอย่างเงี้ย คือสรุปว่ายังไง เดี๋ยวรอดูอีก3วัน แต่ผมจะเข้าเรื่อยๆ แต่จะรอดูอีก3วันว่าเข้าได้ไหม แต่เดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวใหม่นะครับ ซึ่งคลิปเนี้ย ก็น่าจะเป็นคำตอบเผื่อใครไปถามว่า เอ้ยทำไมเล่นตัวใหม่ล่ะทำไมปั้นตัวใหม่ ตัวเก่ามันเข้าไม่ได้ครับผม นะ จะได้มีคำตอบ คือขี้เกียจแบบตอบเรื่อยๆให้มาดูคลิปเอาว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นทำนองนี้นะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็หวังว่า นะครับ ว่าจะเข้าได้ เนาะ น่าจะเข้าได้ นะ ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสัก3วัน นะครับผม โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ตัวใหม่ที่จะเล่นเนี่ย ก็จะ เล่นตัวที่เล่นเร็วที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นสายพิษแหละ นะครับ น่าจะเล่นสายพิษเลย เร่งให้จบ Active แล้วไปฟาร์ม Chaos สายพิษก็น่าจะเป็นสายที่ฟาร์มดัน Chaos ได้ไวสุดนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคสำหรับขอบคุณสำหรับทุกท่านแล้วกันนะครับผม นะ ส่วน ตัวใหม่เนี่ยจะไลฟ์หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะอาจจะเล่นแบบ เซ็งๆเบื่อๆนอกไหมแต่เดี๋ยวถ้าตัวเก่าอ่ะกลับมาเล่นได้เมื่อไหร่ก็จะเริ่มไลฟ์นะครับผม โอเคไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมไปละ บ๊ายบาย